ตัวใหญ่ๆเนี่ยตัว
ทุกคนได้อาหารคนละถุงถูกใจ
ตอนนี้กำลังพอง
ได้เสียดายน้ำ
โอ้ ไม่ทัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระยองไทม์ชวนกินชวนเที่ยว เป็นรายการที่จะชวนเพื่อนๆไปกินไปเที่ยวเสาะหาของดีเมืองระยองมาเสนอกันสบายสบายชิลๆนะครับ และวันนี้ผมได้เชิญแฟนรายการเหมือนเดิมนะครับคุณเคสนะครับสวัสดีครับผมคุณเคสเดี๋ยวนี้พีเคจะพาคุณเคสไปเที่ยว
สวัสดีครับ
เราจะไปเที่ยวแถวทะเลกัน
ดีเลยพี่
นะ
อากาศดีๆอย่างนี้
แล้วอากาศท้องฟ้าโปร่งด้วยเดี๋ยวนี้จะพาไปที่นี่ก่อนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่บ้านเพ
ไปดูปลาใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เสร็จแล้วเราก็พาไปเที่ยวสวนสน
โอเคพี่
พาไปเดินตลาด ของฝากตลาดบ้านเพกันนะวันนี้คงแบบใช้เวลาวันหยุดให้แบบพักผ่อนเพราะว่าคุณเคสอะทำงานประจำไม่ค่อยเที่ยวใช่ปะตรงนี้มันมีร้านขาย
โอเค ใช่เหนื่อย เออหนูก็อยาก
เสื้อผ้าอยู่นะ
อยากเปลี่ยนกันพี่
ไปเดินดูกันไหม
ดีพี่อยากได้แบบสีสันแบบให้เข้ากับทะเล
ใสเลยนะให้เข้าทะเลหน่อยใช่ช่วงเนี้ยอากาศดีฝนไม่ตกอ่ะเหมาะกับการเที่ยวทะเลมากเลยเดี๋ยวเราไปดูแวะดูเสื้อผ้ากันป่ะ
ใช่ ใช่ โอเคค่ะไปพี่ ตัวเนี้ยนะเป็นไงบ้างพี่เค โอเคป่ะคะ คิดถึง
คิดถึง ครับตอนนี้ครับระหว่างเดินทางครับโซเฟอร์ขับมาจอดเติมแก๊สอยู่
ใช่
เดี๋ยวไปดูแผนที่ท่องเที่ยวระยองอ่ะ
วันนี้เราไปตรงไหนนะพี่เค
วันนี้เราอยู่แถวนี้
เติมแก๊สนี่แบบแก๊สนี่ใช่ไหมแล้วเราก็จะไป
ขับไปตลาดบ้านเพเนี่ย
ตลาดบ้านเพแล้วเลี้ยวผ่านแม่น้ำบึงเลย
ตลาดบ้านเพหาดสวนสน
ตอนนี้เราก็มาถึงอะไรนะพี่เควันนี้พาหนูมาเที่ยวไหนเนี่ยหนูลืมละ
นี่ไงความเรื่องของระยองไปพิพิธภัณฑ์ สัตว์น้ำ
ใช่
ดูทีวันนี้
มีนีโม่ด้วยมีนีโม่ด้วย
ใช่ ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงดีขึ้นตั้งเยอะเลยไปถ่ายรูปนู้น
เคยมา พี่เคเคยมาตอนไหนตอนเด็กๆเหรอ
สมัยเด็กๆมากเลย
ตอนเด็กๆมีแล้วเหรอพี่เคหนูว่ามันเพิ่งมีไม่ใช่เหรอ
เออตอนเด็กไม่มีนะแต่ว่าเราเคยมาตกปลาแบบนี้ไง
อ๋อพี่เคมาตกปลาแถวนี้
นี่นะลองดูครับตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่นะครับ
อุ้ยมันหมุนได้ด้วย
มันหมุนได้ด้วยอ่ะ
ดีนะพี่ก็บอกห้ามเข้า ฝ่าฝืนปรับ 500 ด้วย
เขาทำใหม่อ่ะสวยไหมครับ
แต่ดูถ้านั้นใช่พี่แดงไหม
มีปลาการ์ตูนมีโง่ ไหน
นู่นนู่นนู่น
อ๋อนี่ทำใหม่อ่ะสวยสวยสวย
พี่ เคพี่เคใครอะใครอะใครอะ
ครับครับ เฮ้ยนั่นเพื่อนนี่หว่า มดแดงมานี่หน่อยดิ มาไงเนี่ย
พี่แดงสวัสดีค่ะ
มายังไงเนี่ยมาไงเนี่ยมากับมาใคร
ก็มาด้วยกันนี่แหละ
อ๋อเหรอ
เก็บตกให้
นี่เดี๋ยวชวนเพื่อนอีกคนนะครับ ชื่อมดแดงเดี๋ยววันนี้ไปเที่ยวนี่กันเนี้ยกะว่ามาตลาดอันนี้พิพิธภัณฑ์
ใช่
ตื่นตาตื่นใจนะไม่ได้มา
สัตว์น้ำก่อน ใช่ ไม่ได้มานานเลยใช่ป่ะ
นานแล้วโห
เดี๋ยวนี้ทำสวย
work
แต่คนเยอะนะคนเยอะ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ
ใช่ไป มีอะไรมั่ง ไปมา อะไรเอาอะไรเอาไม่เรียนแล้ว บัตรเท่าไหร่พี่เคซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
ผู้ใหญ่30 บาทนะครับ
เด็กคะเด็ก
เด็กเท่าไหร่เด็ก10 บาท
บาท
แต่
ถ้าสูงไม่เกิน120เข้าฟรี
รู้เดี๋ยวนี้คนเยอะมากเลย
ใช่คนเยอะมาก
คนเยอะมากเลยความสนุกด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับ
คนพิการด้วยพี่เคไหวไหม
โอ้ยพี่บอกผมไหวแดงไหวปะ นั่งได้นะนั่งได้นะจ๊ะ ลงจากไป ดูหนุ่มสาวเชียว
It's weekend, I wanna sleep all day and dream away at the one. Feel the breeze of the holiday, rolling in the sun. Driving along with no place to stay. I guess what done it is done. Drifting out to the sea I play, swimming at horizon. Been many places, wishing you were here too. Familiar.
เขาเรียกว่าปลาลงพุง
High in the sky, shining stars above, tears running dry. I wanna be in love. Left it out, take it easy way. Sing a song for some fun. Live right now, never forget Monday. Just hit the run and we run.
Been many places, wishing you were here too. Familiar faces, and all I miss is you. High in the sky, shining stars above. Tears running dry, wanna be in love. This weekend I wanna sleep all day and dream away of the world.
ไปเที่ยวอควาเรียมระยองนะครับ มาได้ทุกวันเขาจะปิดวันจันทร์กับวันอังคารนะครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นนะครับ มากันได้ครับสถานที่น่าสนใจดีครับ ถือว่าเป็นของดีระยองอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดที่จะมากันนะครับผม
เฮ้ยเราหลังจากดูข้างในแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอก
ดูบริเวณข้างนอกนะครับผมตามมาเลยนะครับ
โอเคครับ
ของจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้เขากำลังขึ้นปลากันนะครับผม เป็นวิถีของ
ชาวประมงนะพี่
ชาวประมงเนาะใช่ใช่เดี๋ยวเดินไปดูกัน
เนาะ อุ้ยเอามาจากอวนเลยพี่
ด้วย
ข้างล่างตั้งเต็มเลย
เพียบเลยเนาะ ออกไปไกลไหมครับเนี่ย
ออกไกล
ไกลอะ
ประมาณ2 ชั่วโมงถึงที่วางครับ
เหรอ
ครับ
โอ้โห2 ชั่วโมงถึงหมายอะ
ครับนู่นเลยเกาะนู่น
โอ้
โลนึงก็12 ตัวเต็มที่อะ
ตัวเล็กหน่อย
ตัวไม่ค่อยโต
โอ้โหดิ้นดิ้นเลยนะ
ตัว สองตัวตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
แถวนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ประมง
เขาเรียกเข้ามาประมงใช่ไหม
ประมงปากคลองแหลมเทียน
ประมงปากคลองแหลมเทียน
ใครอยากมาซื้อของสดนะครับ มาที่เลยประมงปากคลองแหลมเทียน
เพราะที่นี่ไม่แช่น้ำยาไม่แช่อะไรไม่ใส่
สดทุกวันขึ้นมาจากแหเลยอ่ะ
หอมมากเลย
โอ้ไม้เบลเลอร์เทอร์เลย 20 บาทเองนะครับ
หากินยากนะเนี่ย
หากินยากดินานทีสักครั้งหนึ่งไข่ไม่ได้มี
ใช่
เนี่ยไข่ไม่ได้
ที่ตลาดนะเขาจะชุบแป้งจนพองไง
อุ้ยนี่
อ๋อชุบแป้งด้วย
ค่ะ อย่างนี้เราไม่ได้ชุบอย่างนี้เนื้อไข่เลย
ดูดิ
โอ้
ไข่ล้วนๆ
เอาไปต้มยำได้ก็
มีบริการต้มให้เสร็จนะครับ 20 บาท เดี๋ยวเราไปกินกัน ครับ
ทุกคนได้อาหารคนละถุงถูกใจกันหมดเลยนะครับ
มาก
มากมาย ไม่น่าเชื่อมันเชื่อพี่พันธ์สัตว์นะ
นี่เราจะไปกินที่ไหนกันดี
เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวบ้านเพ ตอนนี้เราอยู่บนลานจอดรถของ ตลาดบ้านเพนะครับ เป็นตลาดเทศบาลบ้านเพที่นี่จะมีของฝากมากมายเลย เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมกันนะครับผม
เหมือนนางเอก เสื้อเลย
สุดยอดเลย
ไฮโซปะ
ผัดไทยคุณไกร
ยกไอ้นี่มาไว้ตรงกลางให้นั่งสองฝั่งไหม
ตอนนี้ถึงที่นะครับสวนเขาเรียกว่าอะไรนะสวนสนใช่ป่ะ ที่นั่งทำกินกันอยู่ใหญ่
นั่งได้สอง
นี่ข้างหน้าเกาะเสม็ดข้างหน้าเกาะเสม็ด ทุกวันต้องไปเกาะเสม็ด
แล้วเราก็ได้ที่กินที่แบบว่าสบายสบายนะครับ
ลมเย็น
กินกันแล้วนะก้างเนี่ยตัวเบ้อเลย แล้วแกะไงอะ
แกไงอะพี่ ปกติหนูเห็นก็ผ่าอย่างนี้เราอะ
ก็ต้องเอาหัวออกก่อนเอาหัวออกก่อน เราเอาหัวออกก่อนเลยนะครับ
โอ้โห
ไม่ดูดได้ดูดได้เสียดายน้ำ
เดี๋ยว โอ้
ไม่ทันแล้วไม่ทัน
หวานไหม
หวาน
ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเลยใช่ไหม
นี่มีไข่ด้วย
อันนู้นไม่ไข่ด้วย
โอ้ย
ตายแล้วไม่เห็นว่าโทษที
เสียดายเลยเนี่ย
ซดซดจุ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 ด
หวาน
โอ้
อันนี้ดังกันใหญ่โตแล้วกู
ใช่ใช่แต่ว่ามันแกะยังไงพี่แดงแกะหนูว่าหนูอยากกิน
เดี๋ยวขอแป๊บนึง
เสียดายน้
อุ้ยพี่
ขอแป๊บนึง
อุ้ยอ่ะ
เอาซ้ายปาร์ค
ำยอดว่ะ
ไม่ต้องจิ้มเลยพี่
หวานนะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
แหม
อุ้ยมีไข่ด้วยพี่ เนี่ยมีไข่ด้วยเนี่ยมีไข่ด้วยนี่ไง
ไหนดูโอ้โหเดี๋ยวแดงเดี๋ยวขอซูมหน่อย
โอ้
สุดยอดครับ อร่อยโคตร
วันนี้เราพาไปเที่ยวกันทั้งที่พิพิธภัณฑ์
ใช่ ที่เป็นสัตว์น้ำไปซื้ออาหารทะเลสด
และไปซื้อของ ใช่
แล้วก็มาเที่ยวตลาดบ้านเพ
ไปซื้อของฝากกันใช่ไหม
แล้ว ใช่แล้วเราก็มาเที่ยวมา
ที่
สวนสน
แห่งนี้
ใช
นะค่รับบรรยากาศดีมากก็ทำให้คุณผมคิดว่าวันหยุดเนี้ยทำให้คุณเฮฟได้มีเวลาพักผ่อนมากขึ้นนะครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
คุ้มมากๆใช่เป็นเวลา
คุ้ม มาก
ประทับใจไหมครับ
ประทับใจมากเลยค่ะ
ตรงไหนที่สุด
ก็ตรงกินนะ
ๆสามารถติดตามชมรายการเราได้ที่ rayongtimes.com นะครับ
แมกกาซีนออนไลน์สาระดีๆที่เพื่อนๆต้องหันมาอ่านค่ะ
เป็นไงครับเพื่อนๆจังหวัดระยองของเรา
เยี่ยม
โอเค
เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม